นะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบที่ให้สอบกันไปนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คำนี้นะครับประกอบด้วยตัวอักษรคือ O R I E N T A L นะครับ ตัวอักษรมีทั้งหมดด้วยกัน แปด ตัว พยัญชนะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ตัวนะครับ แต่ข้อหนึ่งยังไม่พูดถึงนะะเดี๋ยวมาดูข้อที่หนึ่งก่อนครับ ข้อที่หนึ่งครับ ไม่มีเงื่อนไขครับ ไม่มีเงื่อนไขหมายความว่าจัดเรียงอย่างไรก็ได้นะครับ เราก็เรียงเลยครับ แปด ตัวนะครับ แปด เราก็ไล่เลยครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ว่าง่ายๆก็คือ แปด แฝกครับ แปด แฝกมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงกับข้ององูนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับ มาดูข้อที่สองครับ ให้พยัญชนะอยู่ตรง ให้พยัญชนะอยู่ติดกันเสมอ ข้อที่สองครับ ครูมิ้นเคยบอกแล้วนะครับว่าพยัญชนะอยู่ติดกันก็คือการมัดรวมนะครับ ก็เอาพยัญชนะทั้งหมด มามัดรวมกันนะครับ มิ้นลืมเลยวะเนี่ย สระมี O E A I สระนะครับจะประกอบด้วย A E I O U นะครับ แต่ข้อนี้มี O มี I มี E มี A นะครับ พยัญชนะมีอยู่แค่สี่ตัวนะ เพราะนั้นก็ เอาสระเอ่อเอาพยัญชนะมาใส่ครับ R N T L นะครับ ก็ตรงนี้จัดเรียงได้หมดสี่แฝกครับ คือจัดเรียงภายในสี่แฝกนะครับ จากนั้นก็เอาตัวอื่นๆที่เป็นสระมาต่อหลังครับ สี่ตัวด้วยกันนะครับ แต่เวลานับรับนับตัวตัวแรกด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถสลับไปอยู่ตรงไหนไหนก็ได้นะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ คูณด้วยห้าแฝกครับ เป็นสี่แฝกห้าแฝกนะครับ หรือโอเค ตรงกับข้อกอไก่ครับ ต่อไปข้อที่สามครับ O และ A ในตำแหน่งคู่ A O และ A อยู่ในตำแหน่งคู่นะครับ A O และ A อยู่ในตำแหน่งคู่นะ ตำแหน่งคู่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ตำแหน่งคู่นะครับ นี่คือตำแหน่งคู่ ตำแหน่งคู่ ตำแหน่งคู่ ตำแหน่ง ตำแหน่งคู่ ให้เอา O และ A มาใส่ก่อนนะครับ O และ A มาใส่ก่อน O และ A สี่ กับ สาม ใช่ไหมครับ ก็เป็น สี่ คูณ สาม นะครับ จากนั้นก็ตัวอื่นๆนะครับ เราหัก O กับ A ไปเหลือทั้งหมด หก ตัว ก็ใส่เลยครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เป็นคูณหกแฟกครับ ออกคูณออกมาเลยครับ ได้เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อย เฮ้ย เดี๋ยว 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 แปดพันหกร้อยสี่สิบ ตรงกับข้อขอไข่นะครับ นักเรียนครับ ไปเขียนเฉลยเป็นวิธีทำแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ ไปเขียนเฉลยแบบวิธีทำแบบนี้ไว้ด้วยนะ อ่าโอเคนะครับ สามข้อแล้วนะ ต่อไปข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะครับ ต้องการสร้าง จากคำว่า F R A C T I O N นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวเหมือนเดิม นะครับ แปดตัวเหมือนเดิมนะ ต้องข้อที่สี่นะครับ ต้องการสร้างห้าตัว ก็คือเอาห้าตัวจากแปดตัวนะครับ ไม่ได้เอาทั้งหมดนะ มีห้าขีดนะครับ จากนั้นห้าตัวนะครับ จากแปดตัวก็แปดนะครับ แปดเลือกมาหนึ่งตัวอันดับแรกนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ คูณกันทั้งหมดนะครับ ได้เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วิธี นะครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับ จากข้อสี่ตัวแรกเป็นพยัญชนะ ตัวแรกเป็นพยัญชนะ พยัญชนะเรานะครับ ดูสระตัดสระออก R I O A A E I O U A E I O U R ไม่มีนะครับ ตัดออกสามตัวนะครับ ตัดออกสามตัวเพราะนั้นสร้างห้าตัวเหมือนเดิมครับ ห้าก่อนเลยครับ ก็คือ A ไม่ใช่ F R C T N ห้าตัวนี้เลือกมาตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นเอาตัวที่เหลือมารวมครับ เป็น เจ็ด หก ห้า สี่ นะครับ คูณกันทุกตัวนะครับ จะได้คำตอบเท่ากับ ห้า คูณ P เจ็ด เลือกสี่นะครับ P เจ็ด เลือกสี่นะ นะครับ ทันไหมเอ่ย โอเคนะครับ เสร็จแล้วห้าข้อนะครับ เดี๋ยวนักเรียนเอ่อเขียนวิธีทำด้วยปากกาแดงนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงส่งครูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะนักเรียน เอาโอเคครับ ข้อที่หกครับ หมวกสี่ใบ หมวกสี่ใบนะครับ กระเป๋าสี่ใบ เข็มขัดสี่ใบ อ่ะ นะครับ โจทย์ข้อนี้ผิดครับ ตรงที่มันมีกระเป๋าซ้ำกันสองรอบนะครับ น่าจะผิดนะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นหมวกสี่ใบ กระเป๋าสี่ใบ แล้วก็เข็มขัดสี่เส้นนะครับ เอ่อ จัดเรียงสลับทีละสี่ จัดเรียงสลับทีละสี่เพราะฉะนั้นนักเรียนจัด จัดเรียงกับหมวกกระเป๋า เข็มขัดอย่างละสี่แฟกก่อนนะครับจัดเลยครับสี่แฟก ทันไหมครับคูณกับ ของมีด้วยกันทั้งหมดสามแบบนะครับก็คูณด้วยสามแฟกได้เลยโอเคไหมครับจัดเรียงทีละ สามแฟกนะครับโอเคจากนั้นเราจะเท่ากับ สามแฟกคูณสี่แฟก ทั้งหมดกำลังสามนะครับเป็นแบบนี้ตรงกับข้อ ข้ององูนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ หลักการเดียวกันนะครับหลักการเดียวกัน บอล ขาว เขียว ฟ้า ชมพู นะครับบอลนะครับลูกบอลลูกบอลนะไม่เกี่ยวกับสีนะมีสีตามนี้ครับสีสีด้วยกันนะครับสีละหก นักเรียนต้องสนใจครับก็คือ หมายว่าลูกบอลสีขาวมีหกลูกนะครับหกลูกเขียวหกฟ้าหกชมพูหกนะครับก็เป็นหกแฟกนะครับ กำลัง กำลังสี่นะครับหกแฟกกำลังสี่จากนั้นจัดทีละสองลูกนะครับ ก็จัดทีละสองลูกเราไม่ต้องสนใจเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันต้องจับคู่กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนคูณเลยครับ คูณด้วย มีกี่สีครับสี่สีครับสี่แฟกครับ จะเท่ากับ เอาไม่ต้องคิดออกมานะครับคำตอบแล้วนะตรงกับข้อ กอไก่ นะครับ ต่อไปครับข้อที่แปดครับ ชายสี่ หญิงสี่ หลักการเดียวกันครับชายสี่หญิงสี่ก็เป็นสี่แฟก ทั้งหมดกำลังสองคูณด้วยสองแฟกเพราะมีชายกับหญิงนะครับตรงกับข้อ คอควาย นะครับหรือว่าจะขีดแบบนี้ก็ได้นะ ชายชายหญิงหญิง ชายชาย หญิงหญิง นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็เป็นสี่แฟก สี่แฟกใช่ไหมครับ จากนั้นคูณด้วยสองครับ เพราะว่าชายกับหญิงสามารถหญิงอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ หรือชายอยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับ หลักการเดียวกันนะครับ จริงๆอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือฟ้าขาวอยู่หน้า เขียวอยู่หน้า ชมพูอยู่หน้า แล้วก็ฟ้าอยู่หน้า มันก็เลยเป็นสี่แฟกโอเคไหมครับ โอเคนะ ขาวขาวอยู่หน้า ตามด้วยเขียว ตามด้วยฟ้า ตามด้วยชมพูอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นสี่แฟกโอเคไหมที่มามันเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ ข้อที่เก้าและข้อข้อที่สิบนะครับ เหลืออีกสองข้อนะ อย่าลืมนะครับ นักเรียนไปเขียนด้วยปากกาแดงเพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายส่งมาให้คุณครูใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ส่งการบ้านนะครับ เดี๋ยวตามส่งด้วยนะ ตามส่งด้วยก็คือไม่ต้องส่งอันเก่าละ ส่งอันใหม่เลย เพราะว่าแก้ไขละอันเดียวกัน มันเป็นอันเดียวกัน โอเคนะครับ P n บวกสาม หก เท่ากับ สิบสี่ P n บวกสอง สี่ อ่ะโอเคครับ ตีความหมายครับ P n บวกสาม หก n บวกสาม แฟกส่วนด้วย n บวกสามลบหก แฟกนะครับ P N R ก็คือ n แฟกส่วนด้วย n ลบ r แฟก n คือ n บวกสามลบด้วย r คือหกนะครับ เท่ากับ สิบสี่ n บวกสอง แฟกส่วนด้วย n บวกสองลบสี่แฟกนะครับทันไหมเอ่ย จากนั้นเราก็ย้ายสองตัวนี้ไปคูณนะครับ เอาตัวนี้ไปคูณตัวนั้นย้ายไปหารนะครับ เป็น n บวกสามแฟกส่วนด้วย n ลบสามแฟกมีใครงงไหมครับว่า n ลบสามมาจากไหน n ลบสามมาจากสามลบหกเหลือลบสามนะครับ คูณกับตัวนี้ย้ายขึ้นมาคูณข้างบนนะครับ ตัวนี้เอามาคูณด้านบนนะครับ เป็น n ลบสองแฟกหลักการเดียวกันครับ ก็คือสี่ลบสองเหลือลบสองนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็อยู่ด้านล่างครับ n บวกสองแฟกเท่ากับสิบสี่นะครับ จากนั้นก็ถอยหลังครับ ตัวไหนถอยได้บ้าง ตัวนี้ถอยได้ครับ เป็น n บวกสามคูณ n บวกสองแฟกนะครับ ส่วนด้วยตัวไหนตัวไหนน้อยกว่ากัน นักเรียนดูตัวลบก็ก็ก็มาคิดกันเองนะครับ จะได้ไม่ต้องถอยเยอะ n ลบสาม แฟก n ลบสองเยอะกว่านะครับเป็น n ลบสอง n ลบสาม แฟกส่วนด้วย n บวกสอง แฟกทันไหมครับจากนั้นเราก็ตัดครับตัด ตัดเอาลืมเท่ากับสิบสี่ อันนี้ตัดครับตัดนะครับ จะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียวครับข้อนี้จะยาวนิดนึงนะครับนักเรียนอย่าลืมนะไปไปแสดงวิธีทำนะครับหาพื้นที่เขียนนะครับ เป็น n บวกสาม คูณ n บวกสอง เท่ากับสิบสี่นะครับจากนั้นใครที่ยังคูณกระจายไม่เป็นดูนะครับเวลาคูณกระจายคูณเข้าสองตัวนะครับ คูณแบบนี้นะครับนี่แบบนี้แล้วก็อันนี้ก็คูณตัวนี้นะครับอ่ะดูนะ n คูณ n เป็น n กำลังสองนะครับ n คูณสองกลายเป็นลบ สอง n สามคูณ n บวก สาม n ลบหกนะครับเท่ากับสิบสี่นะ n กำลังสอง ลบ n ย้ายสิบสี่มาลบเป็นลบยี่สิบนะครับเท่ากับศูนย์นะครับแยกสองวงเล็บครับเป็น n กับ n นะครับยี่สิบตัวนี้ก็เป็นสี่กับห้านะครับ ตัวที่ติดลบก็คือ ลบห้า บวกสี่ อ๋อขอโทษครับนี่เป็นบวกนะ ลบบวกห้าลบสี่นะครับเท่ากับศูนย์นะเพราะฉะนั้น n คือ n เท่ากับ สี่กับ ลบห้านะครับ เพราะฉะนั้น n มีสองคำตอบแต่ว่าเราลองแทนค่าในตรงนี้นะครับถ้าเกิด n เป็นลบห้าติดลบไหมครับติดลบนะครับ p ติดลบไม่ได้เพราะฉะนั้น ต้องตอบว่า n เท่ากับสี่ครับ ตอบสี่ตัวเดียวตรงกับข้อ คอควายนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ข้อต่อไปเลยนะครับอันนี้ใครถ้าเกิดไม่ทันก็ ย้อนหลังนะครับย้อนหลังแล้วก็กดดูเอานะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงถามนะครับต้องเอาให้เข้าใจทุกคนนะ ต่อไปครับธงมีห้าผืนครับธงห้าผืน ธงมีห้าผืนนะครับ ใช้ในงานทำสัญญาณนะครับ อย่างน้อยหนึ่งผืน อย่างน้อยหนึ่งผืนครับแสดงว่า หนึ่งผืนได้ครับอย่างน้อยที่สุดแล้วหนึ่งผืนเนี่ยหนึ่งผืนได้สองผืนได้ครับสามผืนได้แล้วก็สี่ผืนได้ห้าผืนได้ นะครับก็ไล่เลยครับกรณีที่หนึ่งครับ หนึ่งผืนก่อนก็ได้ครับ ก็มีหนึ่งขีด เขียนเขียนแค่เขียนตรงเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะเขียนต่ออย่างนี้เลยนะ กรณีที่สองครับ สองผืนครับ มีสองขีด มีสามขีดนะครับ ไล่ไปครับ โอเคไหมครับ เราก็ไล่ไปนะครับ หนึ่งกรณีที่หนึ่งผืนครับ มีห้าผืนถูกไหม ห้าเลือกหนึ่งก็เป็นห้าครับ ต่อไปครับ กรณีที่สองครับ ผืนที่แรกครับเป็นห้า ผืนที่สองเป็นสี่ ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สาม สอง นะครับ อันนี้เท่ากับห้า อันนี้เท่ากับยี่สิบ อันนี้เท่ากับ หกสิบ อันนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ การแยกกรณีนะครับ เอาทุกตัวมาบวกกันเคยสอนแล้วนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า วิธี ตรงกับข้ององูครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปเขียนด้วยปากกาแดงนะ เขียนด้วยปากกาแดงเสร็จแล้วจากนั้นก็ถ่ายรูปลงมาใหม่ พรุ่งนี้เราจะเช็คชื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ